Yanhee Support Pride เพราะเราเข้าใจคุณ
ความหมายเท่าเทียมของคุณแม่เจนเจนนะคะก็คือเราต้องเท่าเทียมทุกๆอย่างค่ะสิทธิทุกๆอย่างในโลกนี้ทุกคนต้องเท่าเทียมกัน
ไม่ว่าจะทำอะไรจะคิดจะตัดสินใจอะไรผมว่าควรเคารพในการตัดสินใจของซึ่งกันและกันทำความเข้าใจว่าเขาต้องการอะไรเป็นเพศอะไร
สิทธิ์เท่ากันค่ะ
สำหรับวิวเหรอวิวว่ามันคือการให้สิทธิแบบปกติให้กับคนเพศอย่างเรานะ LGBTQ คือเขาไม่ได้ต้องการอะไรที่มากกว่าแค่ต้องการให้เหมือนคนปกติ
ไม่ว่าจะเพศไหนๆอ่ะก็ควรได้อยู่ด้วยกันได้รักกันถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
มีได้แล้วมันควรมีตั้งนานแล้วแล้วมันก็ควรเกิดขึ้นเลยตอนนี้